รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ยาเห็ดหลินจือชนิดแคปซูล ตราทวนทอง 99 เห็ดหลินจือสูตรคุณภาพ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ป๋องกพลครับ
เมย์ภัทรานิชค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่รายการเกาะติดพิศวงนะฮะห่วงเวลาแห่งการถ่ายทอดเรื่องราวลี้ลับอย่างมีเหตุมีผล แล้วก็ในวันนี้นะฮะน้องเมย์คุณผู้ชมฮะจะพาทุกท่านเนี่ยไปเกาะติดเรื่องราวของเงินปากผี
อืม
ฟังแล้วอาจจะดูน่ากลัวนะฮะแต่ว่าชื่อนี้พอขึ้นมาปั๊บเนี่ยนะฮะเรียกว่าต้องเป็นเงินที่อยู่ในปากของศพนะฮะที่ตามความเชื่อเขาว่ากันว่าใส่ไว้เพื่อให้ผู้ตายเนี่ยนำไปใช้ในโลกหน้านั่นเอง
ค่ะ สำหรับเรื่องของความเชื่อในเรื่องของเงินปากผีของคนไทยนี่นะคะพี่ป๋องเขาจะมีการนำเอาเงินพดด้วง
อืม
หรือว่าเงินเหรียญบาทเนี่ยหรือว่าเหรียญสลึงเอาไปใส่ในปากของศพ
อืม
แล้วพอเวลาสัปเหร่อเนี่ยเขานำไปประกอบพิธีนำไปเผาเนี่ยเขาก็จะเอาเงินตรงนี้ออกมาจากปากของศพค่ะ
อืม
แล้วก็บางคนเนี่ยก็จะเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ครับ
แต่บางคนเนี่ยก็จะเอาไปทำเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังที่เขาเรียกกันว่าโลหะอาถรรพ์นั่นเองค่ะ
แต่ต้องบอกก่อนนะว่าในปัจจุบันนี้นะฮะก็ยังมีอยู่นะแต่ว่าไม่ได้มีแค่เหรียญละ
ค่ะ
ก็เพิ่มในส่วนที่เป็นธนบัตรไปแล้วก็ในตำแหน่งที่ไปวางก็เอาไว้ในโลงบ้างนะฮะเอาไว้ในปากของศพบ้างแต่ส่วนมากเนี่ยมักจะไว้ในโลงมากกว่าตามความเชื่อ
ค่ะ คำถามหลาย ๆ คำถามที่คนสงสัยว่า
อืม
ทำไมจะต้องเอาเงินไปไว้ในปากของคนที่ตายไปแล้วทำไมถึงต้องเรียกว่าเงินปากผี
ครับ อืม
และที่สำคัญค่ะเงินปากผีนั้นมีอาถรรพ์จริงหรือไม่วันนี้เกาะติดพิศวงมีคำตอบมาให้คุณแล้วค่ะ
เมื่อพูดถึงเรื่องราวของเงินปากผี หลายคนนึกถึงความน่ากลัว และเกิดความสงสัยว่า เรื่องราวของเงินลักษณะนี้เกิดขึ้นเพื่อเหตุใด ทำไมจึงต้องมีเงินปากผี และทำไมจะต้องนำเงินไปไว้ในปากของคนตาย
มันเป็นความเชื่อ ของคนโบราณ แล้วก็เมื่อเชื่อกันมาแล้วก็เหมือนเป็นประเพณีปฏิบัติที่จะต้องทำกันมาสืบทอดกันมา
ตามความเชื่อเรื่องเงินปากผีของคนไทยนั้น เงินปากผีนั้นคือ การนำเงินพดด้วง เงินเหรียญบาท เหรียญสลึง สองสลึง หรือมิอาจกำหนดได้ ใส่ไว้ในปากผู้ตาย เพราะหลายคนเชื่อว่าเงินที่ใส่ไปในปากของคนตายนั้น จะสามารถนำพาให้ผู้ตายนำเงินส่วนนี้ไปใช้ในภพภูมิหน้า
แต่ละพื้นที่เนี่ยประวัติความเป็นมามันก็จะไม่เหมือนกันแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ย จากที่ คนเก่าคนแก่เล่าให้เราฟังเนี่ยเงินปากผีเนี่ย ไว้สำหรับให้คนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยไว้ใช้ในภพหน้า
นอกจากการนำเหรียญไปใส่ไว้ในปากผู้ตายแล้ว ยังมีการนำธนบัตรใส่ลงในโลงศพและใส่ในปากคนตายด้วยเช่นกัน
การที่เอาเงินโยนใส่ไปในโลงเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าไม่ใช่นะฮะตามประเพณีหรือความเชื่อของแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นการซื้อบ้านหลังใหม่ให้กับผู้เสียชีวิต นะครับหรือเป็นการซื้อที่ซื้อทางให้กับผู้เสียชีวิตได้อยู่ในภพหน้า
การนำเงินใส่ปากคนตายก็ยังมีข้อคิดที่แฝงอยู่ด้วยอีกนานานับประการ
เงินปากผีที่เขาใส่ปากให้คนตายไปเนี่ยเขาบอกว่า เอาเงินใส่ไปให้กับคนตายเพื่อเอาไปใช้ในภพเบื้องหน้าที่ว่าคนเราเกิดมาเนี่ยก็บอกว่าถ้าตายไปแล้ว ดวงวิญญาณก็จะมีการเดินทาง เพราะฉะนั้นคนโบราณก็เลยเอาเงินเนี่ยเป็นทรัพย์เป็นสมบัติเป็นค่าใช้จ่ายในเบื้องหน้า เช่นเป็นการซื้อทางบ้าง เป็นการจับจ่ายใช้สอยในระหว่างที่เดินทางเป็นความเชื่อที่ว่าคนเราจะต้องไปเข้าเฝ้าพระจุฬามณี นี่ระหว่างเดินทางนะมันก็มีเสบียงใช่ป่ะคนโบราณเลยก็เอาเงินเนี่ยใส่ปากไป
ข้อคิดที่ว่านี้เปรียบเทียบให้เห็นว่าบรรดาทรัพย์สินที่สะสมไว้ตอนมีชีวิตอยู่แม้นตายไปแล้วก็ไม่สามารถนำพาติดตัวไปได้
เอาเงินใส่ปากไปให้กับคนตายเนี่ยผลสุดท้ายสัปเหร่อก็ต้องฟักออก เป็นแง่ทำให้คิดว่าคนเราเกิดมาเนี่ยก็เกิดมาแต่ตัวมาตัวเปล่า พอตายไปแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้ เรียกว่ามีสองแขนสองขาเนี่ย มีทรัพย์มีสมบัติอะไรมากมายเนี่ยพอตายไปจริงๆแล้วเราก็ไม่สามารถจะหยิบจะจับอะไรไปได้เลยเขาก็เลยใส่ปากไปให้ แต่นี้พอถึงเวลาเผาสัปเหร่อก็จะฟักจะล้วงออก ก็เลยเป็นข้อคิดให้ที่ว่าคนเราเกิดมาทุกคนต้องตาย จะแบกจะห้ามจะขนทรัพย์สมบัติอะไรไปก็ไม่ได้แม้แต่เงินในปากสัปเหร่อยังล้วงเอาฟักเอา เพราะฉะนั้นก็เป็นแง่ให้เราปลงสังขารว่าคนเราเมื่อเกิดมาก็มาแต่ตัว ตายไปก็ไปแต่ตัว เรียกว่าทรัพย์สมบัติลูกเมียที่รักอะไรพวกนี้ไปไม่ได้ เหลือไว้แต่คุณงามความดีที่ว่าให้มนุษย์เราเนี่ย รู้จัก ลดละเลิกไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเนี่ยจะได้ทำคุณงามความดีเนี่ยจะได้เป็นทุนเป็นเสบียงในภพในภูมิเบื้องหน้า
หลากหลายความเชื่อของคนโบราณที่กล่าวสืบเนื่องกันมาก็ยังคงเป็นความเชื่อที่ยังมีให้เห็นอยู่กันอย่างแพร่หลายสะท้อนทั้งการปฏิบัติที่สืบเนื่องกันมาและปริศนาธรรมที่แฝงไว้ในเงินปากผีนั่นเอง
โอ้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะแล้วก็ทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้รู้นะฮะว่าเงินปากผีเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรเนี่ยนะฮะแล้วก็เงินปากผีหรือว่าการที่เอาเงินไปไว้ในศพของคนที่ตายไปแล้วเนี่ยในสมัยโบราณเนี่ยเขาก็เหมือนกับมีแง่คิดให้ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าคนที่ตายไปแล้วเนี่ยนะฮะส่วนนี้ก็เหมือนกับเป็นการไปพบกับพระจุฬามณีก็ดีนะฮะหรือว่าคนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็เป็นความเชื่อก็คือสุดท้ายแล้วตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้
แต่ว่าเรื่องราวของความเชื่อเนี่ยที่บอกว่าเงินปากผีหรือว่าอาถรรพ์ของเงินปากผีเนี่ยก็ไม่ได้มีเฉพาะเรื่องราวของอาถรรพ์อย่างเดียวแต่ว่ามีเรื่องราวของธรรมะที่สอดแทรกแล้วก็สอนมนุษย์ไปด้วยว่าต่อให้ตอนที่คุณมีชีวิตอยู่เนี่ย
อืม อืม
คุณจะมีสมบัติมากมายแค่ไหนแต่เมื่อวันหนึ่งที่คุณตายไปแล้วเนี่ยคุณก็ไม่สามารถนำสมบัตินั้นไปได้
ครับ อืม
แต่สิ่งที่นำไปได้นะคะพี่ป๋องเราไม่เชื่อเลยนั่นก็คือความดีเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้ถ้าเผื่อว่าคุณยังมีชีวิตอยู่ทำความดีสะสมไว้นั่นแหละดีที่สุด
จริง โอ้นี่พูดดีมากเลยนะน้องเมย์นะเอาแล้วนี่คือเรื่องราวดีๆนะฮะที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันแล้วกันเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อกับเกาะติดพิศวงนะฮะในช่วงของสัมผัสความเชื่อครับ
ค่ะ
เขาถือว่ากระดูก ศพไร้ญาติหรือมนุษย์ของเราเนี่ยเป็นแท่งๆก็เหมือนกับทองคำนะ
ค่ะ
ขุดออกมาเนี่ยมันจะเน่าจะเละมีน้ำเหลืองมีเลือด
อืม
สนับสนุนรายการโดย ยาเห็ดหลินจือชนิดแคปซูล ตราทวนทอง 99 เห็ดหลินจือสูตรคุณภาพ
แล้วก็มาถึงช่วงที่2นะฮะเป็นช่วงของสัมผัสความเชื่อนะฮะน้องเมย์คุณผู้ชมฮะจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปทำความรู้จักกับเรื่องราวเชื่อว่าบางท่านอาจจะทราบแล้วแต่ว่าบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะฮะเรื่องของพิธีล้างป่าช้านั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของพิธีล้างป่าช้าผมว่าสิ่งแรกเลยที่นึกถึงนะฮะก็คือเรื่องของการทำความสะอาดหลุมศพของบุคคลที่ล่วงลับไปแล้ว
ซึ่งต้องบอกว่าการล้างป่าช้าในประเทศไทยที่เกิดขึ้นครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีนั่นเองนะคะเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยก็มีเรื่องราวของโรคระบาดเนี่ยแหละแล้วก็ทำให้มีผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยล้มตายกันเยอะมากๆเลยคนไทยค่ะเขาก็เคยได้ยินพิธีการล้างป่าช้ามาจากประเทศจีน
อืม อืม ครับ อืม
ก็เลยนำเอาพิธีกรรมตรงนี้เนี่ยแหละมาใช้ในประเทศไทยโดยให้คนจีนที่มีการอพยพมาอยู่ในประเทศไทยแล้วก็มีความรู้ในเรื่องของการทำพิธีกรรมล้างป่าช้า
อืม ครับ
มาประกอบพิธี
บอกเลยว่าเรื่องราววันนี้น่าสนใจมากๆครับผมเชื่อว่าคำถามมันจะเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายว่าพิธีล้างป่าช้าคืออะไร
ค่ะ
ทำไปเพื่ออะไรขั้นตอนต่างๆมีอะไรยังไงบ้างแล้วผู้ที่เข้าร่วมพิธีนั้นได้อะไรจากการล้างป่าช้า
ข้อสงสัยตรงนี้ค่ะพี่ป๋องเมย์ได้ไปหาคำตอบมาให้เรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับเรื่องของพิธีการล้างป่าช้าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
อือฮึ
คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้เองค่ะที่เมย์บอกว่าจะมาไขข้อสงสัยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของพิธีการล้างป่าช้าค่ะวันนี้เราจะได้มารู้คำตอบกันแล้วนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเมย์อยู่กับคุณอลันโตทวดค่ะซึ่งคุณอลันนะคะเป็นหัวหน้าแผนกบรรเทาและสุสานนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตำนานของพิธีการล้างป่าช้าหรือว่าประวัติความเป็นมาเนี่ยเขาเป็นมายังไงคะ
ว่ามูลที่ปอเต็กตึงนะครับ ก่อตั้งมาถึงปัจจุบันเนี่ย104 ปี
ค่ะ
ซึ่งกิจกรรมด้านสาธารณกุศลของปอเต็กตึงครั้งแรกก็คือสุสานการเก็บศพไปฝังณสุสานมูลที่ปอเต็กตึง
ค่ะ
ซึ่งองค์กำเนิดหรือต้นกำเนิดของมูลที่ปอเต็กตึงก็คือหลวงปู่ไต้หง
ค่ะ
หลวงปู่ไต้หงนี่เมื่อพันปีที่แล้วนะครับท่านเป็นอำเภออยู่ที่เมืองจีน หลังจากนั้นในวัยชราเนี่ยท่านก็ได้บวชเป็นพระภิกษุ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อพันปีที่แล้วเนี่ยในเมืองจีนเนี่ยเกิดน้ำท่วมโรคระบาดนะครับหลวงปู่ไต้หงเนี่ยก็ระดมศิษยานุศิษย์นะครับไปช่วยกันเก็บศพตาม แม่น้ำต่างๆแล้วก็ที่เป็นโรคเนี่ยมาฝังแล้วมาทำพิธี
ค่ะ
แล้วก็สร้างสะพานให้ผู้คนข้ามไปข้ามหลังจากหลวงปู่ท่านมรณภาพแล้วเนี่ย ที่เมืองจีนก็ได้กำเนิดศาลเจ้าปอเต็กตึง
ค่ะ
และเมื่อพ.ศ. 2453 เนี่ยในเบยุ่นนะครับ ก็ได้มาอยู่ที่เมืองไทยเนี่ย ก็ได้รวบรวมคณะกรรมการขึ้น12 ท่าน จัดตั้งมูลนิธิปอเต็กตึงขึ้นมาที่ถนนพระบาทชัยแห่งนี้นะครับ
ความเชื่อล่ะคะในเรื่องของการล้างป่าช้าเนี่ยเขามีความเชื่อกันว่ายังไงบ้างคะ
คนเราเนี่ยเมื่อเสียชีวิตเนี่ยก็จะมีญาติมาทำพิธีส่วนศพที่เสียชีวิตตามสถานที่ต่างๆหรือโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยถ้าไม่มีญาตินะครับทางโรงพยาบาลต่างๆก็โทรมาที่มูลนิธิปอเต็กตึงเพื่อให้เราเนี่ยรับศพไปฝังที่สุสานมูลนิธิปอเต็กตึง
แล้วจุดประสงค์ของการล้างป่าช้าจริงๆเนี่ยคืออะไรคะ
ศพที่เรารับไปฝังที่สุสานเนี่ยข้อที่หนึ่งก็คือฝังเพื่อรอญาติก่อนฝังไปแล้วเนี่ยญาติมาติดตามมาพบทางปอเต็กตึงเราก็ขุดให้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยประมาณ5
ค่ะ อือฮึ
ปี 10 ปีเมื่อไม่มีญาติมาติดต่อขอขุดนะครับมูลนิธิปอเต็กตึงเราจึงจัดพิธีล้างป่าช้าขึ้น
การล้างป่าช้าเนี่ยค่ะจะต้องมีพิธีการหรือว่ามีขั้นตอนในการล้างป่าช้ายังไงบ้าง
คำว่าล้างป่าช้าก็คือ การขุดศพ ที่ไม่มีญาติเนี่ยขึ้นมาล้างทำความสะอาด
ค่ะ
เสร็จแล้วก็จัดพิธีส่วนการล้างป่าช้าของปอเต็กตึงนะครับจะต่างกับของที่ต่างจังหวัดล้างป่าช้าปอเต็กตึงเนี่ยหลังจากล้างแล้วเราจะยังไม่ฌาปนกิจคือเราล้างแต่ละครั้งเนี่ยศพประมาณ 2-3,000 ศพ
โอ้
ล้างเก็บเรียบร้อยแล้วก็เก็บไว้ในโกดังจนกระทั่งล้างประมาณ3 ครั้งหรือ4 ครั้งเนี่ยจนได้ยอดศพประมาณ 10,000 ศพขึ้นไปนะครับมูลนิธิปอเต็กตึงถึงจะจัดพิธีฌาปนกิจศพ
ค่ะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยพิธีกรรมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงบ้างไหมคะ
ย้อนหลังไปน่าจะ50 ปีลงไปเนี่ย
ค่ะ
ตามมูลนิธิหรือสมาคมจีนต่างๆเนี่ยการรับศพและญาติมาฝังเนี่ยก็จะมีพื้นที่หนึ่งเขาเรียกป่าช้าขุดหลุมแล้วก็ฝังขุดหลุมแล้วก็ฝัง แล้วในยุคนั้นเนี่ยพิธีการล้างป่าช้าก็ถึงต้องมีประเพณีว่าทำพิธีมากมายเลยมีการไปเสาะหาน้ำทิพย์มีชงชามีการตั้งศาลเพียงตานะครับแล้วก็มีการพิธีหนึ่งซึ่งการชี้หลุมศพหรือเขาเรียกใช้ไม้สามขาเนี่ยนะครับเขาจะมีการเข้าทรงเขาเรียกเซียงซือเป็นเซียนสองคนแล้วก็ถือไม้คนละฝั่งเนี้ยเข้าทรงแล้วก็จะวิ่งวิ่งพอวิ่งไปชี้ปั๊บเจ้าหน้าที่ก็จะมาเอาธงปักเอาไว้แล้วขุดก็จะเจอ
อืม อา ค่ะ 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 แล้วระหว่างพิธีการล้างป่าช้าแบบไทยกับแบบจีนเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
พวกมูลนิธิสมาคมต่างๆในเมืองไทยเนี่ยจะผสมผสานระหว่างจีนกับไทยควบคู่กันเลยอย่างภาคกลางวันเนี่ยจะมีพระจีนมาสวด
หมด ค่ะ
ส่วนพิธีไทยเนี่ยจะเป็นภาคกลางคืนหรือภาคค่ำก็จะมีพระสี่รูปมาสวดก่อนล้างป่าช้าเนี่ยทุกที่ทุกศาลเจ้าเนี่ยก็จะมีพิธีกรรมการเซ่นไหว้แล้วหลังจากนั้นขุดขึ้นมาล้างเรียบร้อยจะเป็นพิธีฌาปนกิจศพอันนี้ก็จะเป็นพิธีใหญ่เลย
อืม
แล้วก็จะมีพิธีคำนับศพอีกพิธีคำนับศพก็จะเชิญทั้งผู้ใหญ่หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนก็เชิญมาร่วมเป็นเกียรติแล้วก็คำนับศพแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการประชุมเพลิง
ค่ะ
อย่างพิธีไทยประชุมเพลิงใช่ไหมครับ
ค่ะ
อัฐิส่วนใหญ่ก็เอาไปลอยน้ำของมูลที่สมาคมต่างๆเนี่ยศพเนี่ยเป็นพันๆศพนะครับ
ลอยอังคารกันไป ค่ะ
ถ้าเราเอาไปลอยอังคารเนี่ยผมว่าแม่น้ำป่านนี้ตื้นไปหมดแล้วส่วนของมูลที่ปอเต็กตึงนะครับอัฐิ เรานำไปฝังไว้ที่หลุมบรรพชนครับ
อืม
เขาถือว่ากระดูกศพไร้ญาติหรือมนุษย์ของเราเนี่ยเป็นแท่งๆกันเหมือนกับทองคำครับ
ค่ะ
เขาว่าไปช่วยกันล้างเงินล้างทองไปเก็บเงินเก็บทอง ใครเก็บได้มากทำความสะอาดยิ่งดีเนี่ยบุญกุศลได้เยอะเวลาเข้าไปช่วยแล้วเนี่ยอย่าไปลบหลู่
ค่ะ
รังเกียจหรือดูถูกเขา
ค่ะ
เพราะว่าบางศพที่ขุดออกมาเนี่ยมันจะเน่าจะเละมีน้ำเหลืองมีเลือดจะไปบอกว่าอุ้ยเหม็นเหม็นถ้าพูดอย่างนั้นนะครับกลับไปบ้าน5
อืม
วัน 7 วันก็เหม็นอยู่ตลอด
กลิ่นติดเลยที่เขาบอกกันมา
กินจะติดตลอดถ้าใจบริสุทธิ์แล้วเข้าไปมันไม่กลัวอะไรเลยครับศพที่ฝัง5 ปี 10 ปีเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าโอ้ยเหลือแต่กระดูก บางรายเนี่ยยังเป็น
ยังมีเนื้อหนังติดอยู่
มัมมี่อยู่แล้วครับตัวใหญ่อย่างนี้แหละครับสักหน้าหลังอยู่หรือแม้พระก็มีนะครับเมื่อก่อนที่วัดดอนขุดมาเนี่ยพระนะครับประสบการณ์ที่ผ่านมาคนที่มาไปช่วยนะครับไปช่วยในงานล้างป่าช้าทุกที่เนี่ยบอกเล่าบอกต่อๆกันมาเนี่ยไปช่วยแล้วชีวิตจะดีขึ้นทำให้เราปลงนะครับปลงต่อ
อ๋อ ค่ะ
สิ่งที่เราเห็นแล้วก็ทำให้จิตใจเราเนี่ยมีเมตตาเนื่องจากว่ามนุษย์ใช่ไหมเป็นเพื่อนร่วมโลกของเรานะครับเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันไปร่วมงานแล้วก็สิ่งที่ท่านจะได้ผมคิดว่ามากกว่าที่ท่าน
ค่ะ
มากกว่าที่ผมพูดนะครับต้องไปสัมผัสแล้วไปดูแล้วไม่ต้องกลัวนะครับใจบริสุทธิ์นะครับโชคดีตลอดกาลนะครับวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกเลยนะฮะว่าพิธีล้างป่าช้านี่ถือว่าเป็นพิธีที่ดีมากๆเลยนะฮะ
ค่ะ
คนที่มาร่วมพิธีก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีจิตใจเป็นกุศลอย่างมากๆจริงๆเนี่ยนะครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับพิธีการขุดศพหรือว่าล้างป่าช้าเนี่ยนะคะพี่ป๋องอย่างที่พี่ป๋องบอกไปเลยค่ะถือว่าเป็นอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยและที่สำคัญค่ะก็เป็นในเรื่องของธรรมะที่คนที่ไปร่วมทำพิธีตรงนี้เนี่ยเขาได้เห็นและเขาก็จะได้ปลงกับชีวิตว่าชีวิตเราเนี่ยไม่เที่ยง
อืม อืม ครับ อืม
มีเกิดแล้วก็ต้องมีแตกดับเป็นของธรรมดา
นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของวิธีการล้างป่าช้าครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งน้องเมย์เดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อนะในช่วงของเตือนภัยใช้สติครับ
ทั้งกระสอบเนี้ย500 บาท 50 กิโลครับ เดี๋ยวผมเอากระสอบใหม่ให้ป้าเลย ป้าจะได้เต็มๆไง
สนับสนุนรายการโดย ยาเห็ดหลินจือชนิดแคปซูล ตราทวนทอง 99 เห็ดหลินจือสูตรคุณภาพ
สวัสดีครับป้า สวัสดีครับ
อืมสวัสดีหนุ่ม
ป้าอยู่คนเดียวเหรอครับ
อ่าก็อยู่กับลูกแหละแต่เขาไปทำงานเดี๋ยวเขาก็กลับแล้ว
ครับ อ๋อ นี่ครับป้า ผมมีข้าวมาขาย นี่ครับ ข้าวหอมมะลิอย่างดีนะครับ เกรด A ครับ ขายถูกๆนะครับ ป้าสนใจไหมครับ
เหรอ ขายทั้งกระสอบเลยเหรอ
ใช่ครับป้า ทั้งกระสอบเนี้ย500 บาท 50 กิโลครับ
เหรอทำไมขายถูกจังอ่ะ
คืออย่างนี้
แล้วขายอย่างนี้มันจะได้กำไรเหรอ
ครับป้า คือข้าวผมเนี่ยมีเยอะ ต้องรีบเอาออกมาขาย ถ้าเก็บไว้นานๆเดี๋ยวมันจะเสียครับ
อ๋อ เหรอแต่ตอนเนี้ย ข้าวบ้านป้ายังมีเต็มอยู่เลยอ่ะ
เอางี้ป้า เดี๋ยวดูตัวอย่างก่อน นี่ครับป้า ข้าวหอมมะลิผมเนี่ยนี่ป้าดูสิเนี่ย เม็ดเรียงสวยเนี่ย ข้าวเกรด A เลยครับ
อืม
เห็นไหมครับ
แต่ตอนนี้ข้าวบ้านป้ายังเต็มอยู่เลยนะ
โหป้า ข้าวอ่ะ หุงทุกวันเนี่ยมันก็หมดไปเรื่อยๆ ถ้าป้าซื้อตอนนี้นะครับ คุ้มมากนะครับ50 กิโล500 บาท มีที่ไหน
เหรอ อืม
นะ เอางี้ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเลย ผมจะหุงให้ป้าดูเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ถ้าหุงแล้วเนี่ยข้าวหอมหอมร้อนๆเนี่ย ทานอร่อยเป็นยังไง เดี๋ยวผมอาสาหุงให้เลย
เหรอ
นะครับครัวป้าอยู่ไหนครับ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ครับ
อ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้ไปดู
ขอบคุณครับป้าไปเดี๋ยวผมหุงให้ โอ้ยขอบคุณมากครับป้าไปที่ครัวกัน เดี๋ยวหุงโชว์เลย
อืม
ก็มาซาเล้งอะจ้ะมาตีสนิทอะตีสนิทก็เพื่อจะมาขายข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิ แล้วป้าก็ยังถามว่าราคาเท่าไหร่เขาบอก500มันบอกว่าถ้าป้าไม่เชื่อใจป้าลองเอาไปหุงได้เลย
มา เดี๋ยวป้าลองดมดูสิครับ เป็นไงข้าวผมหอมแค่ไหน
เออมันก็หอมดีจริงๆอะเนาะ
เห็นไหมเห็นไหม
เออหอมดีเนี่ยนิ่มด้วยอร่อยไหมเนี่ยไหนชิมสิเนี่ย
เห็นไหมนี่นิ่มจริงๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ย
อืม
กระสอบละแค่ 500 บาทเท่านั้น
อืม
ผมหุงให้ป้าแล้วเนี่ยป้าช่วยอุดหนุนผมสักกระสอบนะครับ
เออเออ ก็ได้ก็ได้เอางี้นะ
ขอบคุณครับครับ
เอากระสอบหนึ่งละกันแล้วก็ เอากระสอบที่เธอเปิดแล้วนั่นแหละจะได้ไม่ต้องเปิดกระสอบใหม่ไหนๆก็เอากระสอบนี้เปิดถุงให้ป้ากินแล้วก็เอากระสอบนี้ซะเลย
เออ เออ
เนาะ
ไม่เป็นไรครับป้าเดี๋ยวผมเอากระสอบใหม่ให้ป้าเลย ป้าจะได้เต็มๆไง นะ
อ๋อเหรอก็ได้แหมพ่อคุณดีจริงๆขายของไม่เอาเปรียบชาวบ้านอย่างเงี้ย ให้เจริญเจริญนะพ่อคุณไป
สาธุสาธุนะ
ขายดีๆนะลูก
เดี๋ยวผมยกให้นะครับ
อ่าอ่าอ่า อืม วางนั้นแหละลูกวางนี่แหละ
ครับครับ
เออนั่นแหละ
นี่ครับป้า50 กิโล500 บาท
เออเออ
ครับ
เอาตังค์ไปเลย
ครับ ขอบคุณครับป้าขอบคุณมากครับนะครับ
อืมอืมอืม
เนี่ยผมมาบ่อยๆถ้าป้าข้าวหมดนะเรียกได้เลยนะครับไม่ต้องกลัว
อืมอืมขอบใจนะลูกไป
ครับ
โชคดีนะคะ
ขอบคุณครับ
ดีจ้า
มาใหม่นะป้านะ
โชคดีค่ะบ๊ายบาย
ข้าวที่มันเจาะให้ป้าเหยาอะนะมันเม็ดสวยมาก ป้าเหยาก็อยากจะได้กระสอบนี้บอกว่าไม่ได้ กระสอบนี้ให้ป้าไม่ได้เพราะน้ำหนักมันไม่ได้แล้วเพราะผมเจาะมาบ่อยเอาไว้ให้ดูป้ากระสอบเต็มไปเถอะ ป้ากระสอบเต็มไปมาถึงมันก็แบกมาให้ก็มาแบไว้บนร้านวันหลังผมจะแวะเข้ามาใหม่ถ้าดี ป้าเดี๋ยวป้าซื้อใหม่ได้เลยเดี๋ยวผมจะวิ่งอยู่แถวนี้แหละแต่ก็ไม่เคยเห็นมาอีกเลย <laughs> ตั้งแต่บัดนั้น
ฮัลโหล
นี่ป้าเอาข้าวอะไรมาขายลูกค้าเนี่ยทำไมมันห่วยแตกขนาดเนี้ย ข้าวก็แข็งยังกะหินคราวหน้าถ้าเอาข้าวแบบเสงเคงแบบนี้มาขายอีกอะนะ ป้าก็เลิกขายไปเถอะ เอาเปรียบกันเกินไปแล้วนะ
เดี๋ยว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 พูดอะไรอ่ะขายข้าวอะไรไม่ดี ข้าวฉันอ่ะฉันขายของดีนะฉันขายของดีมาตลอดแล้วจะบอกว่าข้าวฉันไม่ดีได้ไง
จะไปรู้เหรอเฮ้ยเซ็ง
อุ้ย
มีคนมาขอซื้อข้าวป้าเหยาขอข้าวหอมมะลิทำไมมันถูกแท้ขอซื้อสักครึ่งหนึ่งเพราะข้าวเขาหมดพอดีและสักพักหนึ่ง เขาก็โทรมาว่าเขาไปหุ่งทำไมแข่งแท้ป้าเหยาหลอกฉันหรือเปล่าเนี่ยข้าวหอมมะลิอะไรขายของเพราะในมันไม่มีอะไรถูกแล้วมันจะดีนะลูกมันไม่มีหรอก ป้าเหยาโดนมาเนี่ย มันก็เนี่ยมัน500ก็จริงแต่มันไม่คุ้มราคามันเสียความรู้สึกมากลูก ป้าเหยาก็ขอเตือนว่าใครที่มาขายของทุกอย่างที่ราคาถูกแล้วก็เราไม่รู้จักรู้แรงเขาเนี่ยเราจะไปซื้อลูกมันโดนลอกทุกรายแล้วลูกเอ้ย
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมเรื่องราวที่จบลงไปเนี่ยนะโอ้โหดูแล้วมันน่าเจ็บใจนะคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะโดนหลอกเอารัดเอาเปรียบอะไรแบบนี้และพวกกลุ่มมิจฉาชีพนะต้องยอมแล้วปัจจุบันนี้นะมันพัฒนาไปเรื่อยนะ
ค่ะ ค่ะ
วิธีการหลอกลวงวิธีการที่มันจะแบบว่าไปเอาเงินมาหรือทำให้เราแบบเสียสตุ้งเสียตังอะไรแบบนี้
ต้องบอกเลยว่ามิจฉาชีพในปัจจุบันนี้นะคะเขาจะหาโอกาสหาช่องโหว่ทางสังคมนี่แหละค่ะเพื่อมาหลอกลวง
อืม ครับ
เอาเงินจากผู้ที่ไม่รู้ไปเพราะฉะนั้นการที่เรานะคะจะต้องทำให้ตัวเราเนี่ยไม่ตกเป็นเหยื่อ
อืม ครับ
ก็คือเราจะต้องมีสติแล้วก็ต้องรู้ทันคนพวกนี้
บอกเลยนะว่าหลากหลายเรื่องราวนะในช่วงของเตือนภัยชั้นสี่นั้นอยากให้คุณผู้ชมได้ชมกันชมแล้วก็ถือว่าเป็นข้อคิดหรือว่าเรื่องของการเตือนใจกันด้วยเนี่ยนะฮะแล้วก็สำคัญก็คือไม่อยากให้คุณผู้ชมนั้นเนี่ยตกเป็นเหยื่อคนไม่ดีนั่นเองเนี่ยนะครับวันนี้เวลาหมดลงเรียบร้อยกับเกาะติดพิศวงวันนี้ผมและน้องเมย์นั้นต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะติดตามกันได้ใหม่กับรายการของเรานะฮะวันนี้ขอบคุณมากในการติดตามสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ส่วนในทางพุทธศาสนานั้นก็ได้กล่าวถึงในเรื่องของการประกอบอาชีพนะที่จะมุ่งเน้นไปในด้านของสัมมาอาชีวะหรือเป็นอาชีพที่ไม่ประกอบด้วยการเบียดเบียนเพื่อนมนุษย์ด้วยกันไม่ได้ประกอบด้วยมุสาวาทในหลักเหล่านี้เมื่อนำมาประกอบกันแล้วก็จะถือว่าเป็นอาชีพที่ส่งเสริมในด้านของคุณธรรมจริยธรรมและก็เป็นอาชีพที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้ปฏิบัติตามก็คือเป็นอาชีพที่ปราศจากข้อห้ามดังกล่าวโดยเฉพาะในเรื่องของ การเบียดเบียนผู้อื่นและก็การโกหกกันนั่นเอง